อัปเดตสถานการณ์โรคติดเชื้อในประเทศไทย ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคค่ะ โรคโควิด สิบเก้า พบผู้ป่วยสะสมจนถึงปัจจุบันในปีนี้ประมาณ หกแสน กว่าราย มีผู้ป่วยเสียชีวิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ยังพบการระบาดอยู่บ้างในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับโรคไข้หวัดใหญ่พบจำนวนผู้ป่วยในปีนี้ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น กว่าราย มีผู้เสียชีวิตในรายงานประมาณ ห้าสิบสาม ราย สำหรับโรค อาร์ เอส วี พบในเด็กเล็กประมาณ สี่พัน กว่ารายค่ะ สำหรับโรคจากยุงลาย พบโรคไข้เลือดออกประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าราย มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวน สี่สิบสาม ราย โรคชิกุนกุนย่า หรือโรคปวดข้อยุงลาย ในปีนี้พบมากเป็น สอง เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อในปีก่อนค่ะ โรคฉี่หนูพบรายงานผู้ป่วยประมาณ สองพัน กว่าราย มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบเก้า ราย โรคไข้ดินหรือโรคเมลิออยโดซิส พบรายงานผู้ป่วยประมาณ สองพัน กว่าราย มีรายงานผู้ป่วยเสียชีวิตประมาณ หนึ่งร้อย กว่ารายค่ะ สำหรับโรคที่ยังต้องเฝ้าระวัง ได้แก่ โรคฝีดาษวานร โรคมาลาเรีย และโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ โรคติดเชื้อหลายชนิดสามารถป้องกันได้โดยวัคซีน การล้างมือบ่อยๆ การใส่หน้ากากอนามัย แยกตัวออกจากผู้ที่ป่วย การหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับน้ำหรือดินที่อาจจะปนเปื้อนเชื้อ หมอแนะนำให้พบแพทย์ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อดังกล่าว รวมทั้งปรึกษาแพทย์เพื่อได้รับวัคซีนที่เหมาะสมค่ะ